ไบร์ท พิชญทัฬห์ ปลื้มใจโพสต์ต้อนรับสมาชิกใหม่ของครอบครัว เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ได้เข้าพิธีสุดหวานบรรยากาศสุดอบอุ่นสำหรับคู่รักขวัญใจแฟนๆ โตศักดิ์สิทธิ์และไบร์ท พิชญทัฬห์ที่ล่าสุดเพิ่งจูงมือเข้าพิธีแต่งงานณคริสตจักรวัฒนาท่ามกลางความยินดีของครอบครัวเพื่อนพ้องและแฟนๆที่เข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลามล่าสุดไบร์ท พิชญทัฬห์ปลื้มใจสุดๆต้อนรับปีใหม่เพราะได้คุณน้าที่มีหลานเพิ่มอีกหนึ่งคนโดยพี่สาวสุดที่รักของเธอเพิ่งมีลูกชายคนที่2เมื่อปีใหม่ที่ผ่านมาโดยได้โพสต์ภาพหลานลงในอินสตาแกรมค่ะพร้อมกับบอกว่าหลานชายน้าหล่อมากปีใหม่มีสมาชิกใหม่เด็กชายทีโอลูกคุณแม่บุ๊กกับพ่อธนาธาน น้องชายพี่ทีน่าผมตัวใหญ่ที่สุดในวอร์ดร้องก็เสียงดังสุดเลยล่ะครับน้องไบรท์บอกว่าผมหล่อมากจมูกโด่งเฟี้ยวเลยฝากตัวกับพี่ๆด้วยน้องทีโอกับน้องทีน่าทีโอหลานนาไบรท์ค่ะ ซึ่งงานนี้มากับคำถามที่ว่ามีหลานแล้วเมื่อไหร่จะมีเบบีเป็นตัวเองสักทีต้องขอแสดงความยินดีกับครอบครัวของสาวไบรท์ด้วยล่ะค่ะ